ก็คือเรามีโอกาสได้เข้ามานั่งฟังโปรเจกต์ชื่อว่า INDEEM PROJECT วันนี้ธุรกิจเครือข่ายบ้านเรามีด้วยกันเยอะแยะมากมาย หลายท่านหลายคนก็อาจจะเคยผ่านมาบ้าง หลายคนก็อาจจะไม่เคยผ่านมา แต่เคยเห็นคนนั้นคนนี้ทำมา แล้วก็เห็นคนไม่สำเร็จ ไม่ต้องเอาคนอื่นมาวัดนะครับ วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเรียบร้อย วิธีการทำงานก็เปลี่ยนไป ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป จากนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านจะฟังก็คือเอาเหตุเอาผล และเอาตัวของท่านเองเป็นที่ตั้ง หมายความว่าวันนี้อาจจะไม่ต้องฟังผมครับ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมกำลังคุยนี้ ถ้าเกิดมันใช่ ท่านก็ต้องรีบติดต่อคนที่เชิญท่านเข้ามาเลยนะครับ วันนี้บริษัทอื่นมีเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้น แต่ทำไมวันนี้ด้วยตัวผมเองและก็พี่ๆหลายคน รวมถึงผู้ที่แนะนำเชิญท่านเข้ามาในห้องนี้ทำไมเขาถึงเลือกบริษัทอีดีมกรุ๊ปกัน คำตอบแรกคือองค์ประกอบของความสำเร็จในธุรกิจนี้อันดับแรก ๆ เลยก็คือการเริ่มเป็นต้นสายครับ วันนี้ยังกล้าคุยได้เต็มปากว่าบริษัทอีดีมกรุ๊ปเป็นต้นสายระดับต้นๆของประเทศไทย ถึงแม้จะเปิดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ตาม แต่วันนี้ถ้าถามว่าวันนี้บริษัทอีดีมกรุ๊ปมีคนทำเยอะหรือยัง ผมไม่อาจ จะพูดเป็นตัวเลขจริง ๆ ได้ครับ แต่ว่าวันนี้การันตีได้หนึ่งข้อคือท่านสามารถพิสูจน์ได้เลยก็คือ ที่บ้านของท่านมีคนทำหรือยัง ในอำเภอของท่านมีคนทำบริษัทอีดีมหรือยังครับ ในจังหวัดของท่านมีคนทำหรือยัง ถ้าวันนี้ในตำบลอำเภอจังหวัดยังไม่มีใครทำนั่นแปลว่าท่านคือต้นสายระดับจังหวัด เราไม่ได้บอกว่าวันนี้ท่านเพียงแค่ต้องเอาคนทั้งหมดในประเทศไทยมาทำร่วมกับท่านทั้งหมด แต่เพียงแค่เอาคนทั้งหมดในตำบลหรืออำเภอหรือจังหวัดเพียงแค่ 1% ในจังหวัดของท่าน มาอยู่ในใต้ร่างองค์กรของท่านท่านก็สามารถรับเงินล้านได้แบบสบายๆเลยแต่นั้นแปลว่าวันนี้ตลาดก็ยังสดใสอยู่ใช่ไหมครับ เพื่อนของท่านก็ยังไม่มีใครทำ วันนี้เป็นโอกาสของเราเรียบร้อยครับ นี่คือต้นสายที่เป็นองค์ประกอบแรกของการที่บอกว่ามาก่อนย่อมได้เปรียบ แต่จริงๆแล้วเราจะบอกว่ามาก่อนได้โอกาสก่อนครับ ใครก็ตามที่มาก่อนย่อมมีโอกาสก่อน และก็เกิดชิงในการทำตลาดก่อน ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายดายกว่า ถ้าเกิดท่านมาอีกประมาณ 3 ปี 5 ปีก็อาจจะเสียโอกาสไป เสน่ห์ที่ 2 ของบริษัทอีดีมกรุ๊ปอย่างแรกอย่างที่ 1 ก็คือการเริ่มต้นการเป็นต้นสาย อย่างที่ 2 ก็คือสิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญของธุรกิจนี้เลยก็คือประธานบริหารของเรานั่นเองครับ ประธานบริหารของเราก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับ เป็นดารานักแสดงพิธีกรชื่อดัง เจ้าของบริษัทมัสลูมเทเลวิชั่น เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน และก็เป็นพิธีกรในรายการนี้ด้วยตนเอง คุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดบางคนก็อาจจะรู้จัก บางคนไม่รู้จัก แต่ถ้าเกิดวันนี้ใครก็ตามไม่รู้จัก เดี๋ยวกลับไป search ใน Google ดูว่าวันนี้คุณก้องอัครรัตน์นิติพลเป็นใคร หรือท่านจะไปดูรายการอายุน้อยร้อยล้านก็ได้ครับ ผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้าดูในประวัติของท่านจริงที่ผมดูมา ท่านทำกิจกรรมกิจการเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นครับ ก็ต้องบอกว่าประสบผลสำเร็จหมดเลย สิ่งที่ท่านทำอย่างหนึ่งก็คือรายการอายุน้อยร้อยล้านก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ยัง on air อยู่ช่อง 23 อยู่นะครับยัง on air อยู่ช่อง 23 อยู่แล้วรายการนี้ก็สัมภาษณ์คนเก่งมาทั้งหมด 2,000 กว่าคน 2,000 กว่าคนก็คือคนที่ติดลบมาแล้วก็สามารถสร้างรายได้ถึงพันล้านเลย นั่นแปลว่าการที่เขาได้สัมภาษณ์คนเก่งถึง 2,000 กว่าคนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่พี่ก้องได้รับเนี่ยรับรองครับก็คือเรื่องวิสัยทัศน์เรื่องทัศนคติเรื่องเชิงบวกว่าวันนี้คนที่สามารถติดลบและสามารถสร้างตัวเองถึงพันล้านได้เนี่ยเขามีอะไรที่สามารถสร้างได้ สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งหมดมาครับจนวันนี้ พี่ก้องเองก็มาเปิดกิจการอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัทอินดีมกรุ๊ปนั่นเอง การที่วันนี้พี่ก้องมาเปิดบริษัทนี้ขึ้นมาสิ่งแรกก็คือต้องการ สร้างเครื่องมือนี้ให้กับใครก็ได้ที่ต้องการโอกาส และพี่ก้องเองก็เชื่อว่าใครก็ตามที่อยู่ในโลกใบนี้ถ้าได้จับเครื่องมือนี้และใช้ให้แบบถูกต้องก็มีโอกาสในการสำเร็จธุรกิจนี้ได้ทุกคนครับ ย้ำว่าต้องใช้ให้แบบถูกต้องเครื่องมือนี้ก็คืออินดีมนั่นเองถ้าตามภาษาผมก็เรียกว่าเป็นโอกาสครับนี่คือเสน่ห์ที่ต้องบอกว่าวันนี้ธุรกิจอินดีมอาจจะไม่มีใครสนใจธุรกิจอินดีมธุรกิจเครือข่ายอาจจะไม่มีคนสนใจแต่วันนี้ถ้าเกิดใครก็ตามที่รู้ว่าบริษัทนี้มีพี่ก้องอัครรัตน์นิติพลดารานักแสดงพิธีกรชื่อดังเป็นประธาน อันนี้คือกุญแจสำคัญครับคนก็จะวิ่งเข้ามาศึกษานั่นเอง อดีตที่ผ่านมาธุรกิจเครือข่ายอาจจะมีคนวิ่งหนีครับแต่ในปัจจุบันนี้คนอาจจะวิ่งเข้าหาเพราะอะไรด้วยภาวะเศรษฐกิจหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในชุมชนไม่ว่าจะเป็นภาวะหนี้สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความต้องการความสุขอิสรภาพทางเวลาและการเงินก็แล้วแต่นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเหล่านั้นเขาจะเจออะไร ดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับท่านมากเลยนะครับ พี่ๆที่เข้ามาทีหลังต้องปิดไมค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ปิดไมค์เดี๋ยวก็อาจจะถูกทีมงานดึงออกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตนะครับถ้าไม่ปิดไมค์นะครับต้องอาจจะถูกดึงออกไปนะครับ เราไม่ได้มีเจตนานะที่ดึงใครออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดพี่ไม่ปิดไมค์จริงๆเขาก็จะดึงพี่ออกไปนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เรามีพี่ก้องไม่พอนะครับเรายังมีทีมบริหารทีมผู้บริหารที่เป็นระดับมืออาชีพทั้งหมดเลยหลายท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็คืออย่างพี่ก้องอัครนิติพลก็มีความเชี่ยวชาญประสบการณ์การทำสื่อทีวีเอาต้องบอกว่าทำสื่อทีวีเลยนะครับเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นเรามีหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์ที่ปรึกษานะครับเชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะครับและพี่ตรงหรือหม่อมหลวงพอยศนี้ก็อยู่เบื้องหลังของระบบการเงินในบริษัทยักษ์ใหญ่หลายบริษัทด้วยกันที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ และปัจจุบันเองพี่ตรงหรือหม่อมหลวงพยศก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทอีดิมกรุ๊ปหรือว่าเรียกว่าผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับควบคุมทางด้านการเงินเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงว่าประวัติเยอะแต่ให้รู้ว่าคนนี้หนึ่งท่านเป็นผู้บริหารทางด้านการเงินท่านต่อมาคือ พี่โจสมภพปั้นศรีนะครับท่านนี้ก็เป็นผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเป็นที่รวบรวมมือระดับมือโปรแกรมเมอร์ต่างๆมารวมกันนะครับปัจจุบันในบริษัทอินดีมกรุ๊ปเราก็จ้างบริษัทยักษ์ใหญ่3บริษัทที่เป็นระดับโปรแกรมเมอร์ระดับประเทศเลยมารวมตัวกันและก็สร้างระบบขึ้นมาหรือเรียกว่า เกี่ยวกับระบบการจ่ายเงินระบบผังองค์กรอะไรแล้วแต่นะครับซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ทำธุรกิจนี้มาระบบของบริษัทอินดีมกรุ๊ปไม่มีปัญหาเลยนะครับ ประวัติของพี่โจเองปัจจุบันนี้ท่านเองก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับเป็นแบรนด์ใหญ่เลยก็คือตู้บุญเติมนั่นเองตู้บุญเติมปัจจุบันก็มียอดขายปีหนึ่งก็ประมาณแสนล้านท่านคงจะรู้จักนะตู้บุญเติมที่อยู่ตามร้านสรรพสินค้าต่างๆที่เป็นตู้สีส้มๆนะครับก็มียอดขายถึงแสนล้านเลยนะครับฉะนั้นแปลว่าผู้บริหารท่านนี้ก็ควบคุมด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ท่านต่อมาคุณโอมรวิพัฒน์นะครับก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านงานขายตรงเลยนะครับอดีตที่ผ่านมาท่านเองก็ทำ ธุรกิจขายตรงหลายบริษัทด้วยกันและก็อยู่หลังร้านหรือว่าเรียกว่าเป็นผู้บริหารในบริษัทนั้นนะครับทำการตลาดถึงหลักถึงพันล้านมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือคุณโอมนั่นเองนะครับท่านต่อมาเป็นดารานักแสดงหลายคนรู้จักแน่นอนครับคุณเนนนี่นะครับก็ เป็นอดีตนักร้องนักแสดงระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับก็ ท่านเองก็เข้าไปอยู่ในวงการเครือข่ายนะครับก็อยู่ด้วยกันหลายปีนะครับปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ฝึกสอนงานให้กับเราอีกท่านหนึ่งคุณนันนั่นเองครับคุณนันเป็น GM ให้กับเราอยู่เบื้องหลังนะครับดูแลเรื่องราวของบัญชีสต็อกสินค้าหรืออะไรหลายอย่างที่อยู่หลังบ้านนั่นเองทั้งหมดนี้5ท่านรวมพี่ก้องอีก1ท่านเป็น6ท่าน บุคคลทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่มีความสามารถประสบการณ์และก็เป็นบุคคลที่สำเร็จแล้วในชีวิตวันนี้รวมตัวกันทั้งหมดแล้วก็มาเปิดเครื่องมือหนึ่งชื่อว่า อินดีมกรุ๊ปนั่นเองครับเข้ามาเพื่อต้องการให้หลายๆคนได้รับโอกาสและหนึ่งในนั้นก็อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือผมหนึ่งคนละถ้าเกิดไม่มีบริษัทนี้ก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันนะครับ จากนั้นวันนี้บริษัทอินดีมกรุ๊ปเราเปิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมปี2561นะครับที่ตั้งสำนักงานใหญ่เราอยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะครับอยู่ในโครงการ Act Work นั่นเองนะครับใครก็ตามที่อยากจะไปเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่เราก็สามารถไปได้เลยนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับอยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะครับในโครงการ Act Work นะครับ ก็ตั้งอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่บริษัทเปิดมาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจนถึงปัจจุบัน วันนี้บริษัทอินดีมกรุ๊ปเราเองก็มีโรงงานผลิตสินค้าของตัวเองนะครับโรงงานเราได้รับมาตรฐาน ISO เรียบร้อยนะครับพื้นที่ในโรงงานมีทั้งหมด100 กว่าไร่ด้วยกันพื้นที่ในโรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับก็ต้องบอกว่าผมเองก็มีโอกาสในการได้ไปเยี่ยมชมโรงงานเรียบร้อยเดินเที่ยวไม่หมดนะครับเดินเที่ยวไม่หมดเลยสิ่งที่สำคัญในการผลิตของโรงงานของเราก็ได้รับมาตรฐานไม่พอเนี่ยการเข้าไปการแล้วก็สินค้าของเราทั้งหมดก็เป็นสินค้าที่ มีงานวิจัยเรียบร้อยนะครับก็จะมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือครบเลยอันนี้คือเราเป็นเจ้าของโรงงานไม่พอแล้วเนี่ยเรายังเป็นเจ้าของวัตถุดิบสำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีใครสามารถเอาของเราไปได้เลยนั่นแปลว่าที่โรงงานนี้เรามีแหล่งวัตถุดิบสำคัญอีกที่หนึ่งก็คือน้ำแร่เย็นนั่นเองครับน้ำแร่เย็นเนี่ยก็คือเป็นน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุที่เยอะมากเลยน้ำแร่เป็นมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์หมดเลยน้ำแร่นี้ได้ทำการส่งตรวจทั้งในประเทศและต่างประเทศเรียบร้อยนะครับได้รับว่ามีแร่ธาตุที่เป็นระดับ1ใน5ของโลกนั่นน่าภูมิใจอย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยบริษัทอินดีมกรุ๊ปเป็นเจ้าของโรงงานเองยังไม่พอเรายังเป็นแหล่งน้ำแร่เย็นซึ่งต้องบอกว่ามีคุณสมบัติพิเศษในการดูแลผิวพรรณของเราได้ดีมากเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งวัตถุดิบที่สำคัญและก็อีกหนึ่งวัตถุดิบที่สำคัญก็คือข้าวหอมเมืองปายที่เราเองก็ไปเอาจากเกษตรกรที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองครับข้าวนี้เป็นข้าวที่มีแร่ธาตุสำคัญมากเลยเพราะเนื่องจากปลูกบนเทือกเขาสูงนะครับสองตัวนี้เป็นวัตถุดิบสำคัญนำมาผสมผสานกันแล้วก็เป็น วัตถุดิบให้กับเรานะครับปัจจุบันนี้หลายท่านก็อาจจะเคยได้ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสินค้าของเราเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพพอสมควร วันนี้นะครับอินดีมเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมี partner ร่วมกับเราเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นนะครับ partner แต่ละคนแต่ละบริษัทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Workpoint นะครับหลายคนน่าจะรู้จักนะช่อง Workpoint น่าจะรู้จักใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีรายการอายุน้อยร้อยล้านอีกนะครับมีรายการอายุน้อยร้อยล้านมี เกี่ยวกับ TDZ นะครับมีทีวีไดเรกโอ้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยอาจจะคุย JP ประกันภัยจำกัดนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า partner แต่ละท่านแต่ละบริษัทเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยเนื่องจากว่าเขามองเห็นว่าวันนี้ ธุรกิจอินดีมกรุ๊ปเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมี partner ร่วมกับเราเลยนั่นแปลว่าวันนี้บริษัทอินดีมเราเนี่ย คนที่เขามองการตลาดเขาก็มองว่าวันนี้อินดีมน่าจะ เป็นฐานธุรกิจที่สำคัญนะครับก็เลยเข้ามาร่วมกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้อินดีมเองก็ออกรายการด้วยกันหลายรายการด้วยกันครับนับตั้งแต่ปี 2561 มาก็จะมีรายการ Today Show เพชรรามานะครับแล้วล่าสุดที่ผ่านมาเลยก็คือออกรายการ อายุน้อยร้อยล้านนั่นเองเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2563 นะครับหลายคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ดูถ้าเกิดวันนี้ท่านเข้ามาใหม่เลยท่านอยากจะดูรายการอายุน้อยร้อยล้านท่านสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยครับจะได้เกิดความมั่นใจมากขึ้นรายการอายุน้อยร้อยล้านก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่วันนี้บริษัทอินดีมกรุ๊ปเขาช่วยในการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้นำอย่างพวกเราทำงานได้ง่ายขึ้นทำไมต้องบอกว่าทำงานง่ายขึ้นถ้าเกิดท่านโพสต์เฟซไปว่าท่านทำอินดีมคนที่เขารู้ว่าท่านทำอินดีมเขาอาจจะสนใจและเขาก็ต้องมาสมัครกับท่านเป็นให้ท่านเลือกท่านเป็นผู้แนะนำได้เลยเพราะวันนี้ใครก็ตามที่สนใจเรื่องราวธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปก็ต้องเลือก สมาชิกหรือผู้นำที่สมัครแล้วเป็นผู้แนะนำนะครับไม่สามารถไปสมัครตรงกับบริษัทได้แต่นั้นต้องบอกว่าเสน่ห์มันก็อยู่ตรงนี้ ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังบรรยายมาทั้งหมดเบื้องต้นมันเป็นความรู้เบื้องต้นทั้งหมดว่าวันนี้ให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นทีมผู้บริหารก็ดีไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งของบริษัทไม่ว่าจะเป็นโรงงานไม่ว่าจะเป็น partner ที่เข้ามาร่วมแจมกับเราแล้วเนี่ยล้วนแต่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นในเรื่องราวของเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้มันน่าทำจริงๆและส่วนกลุ่มสินค้าของเรานะครับต้องบอกว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยวันนี้มีด้วยกันหลายตัวมากแต่ผมอาจจะไม่ได้คุยแต่ละตัวไประดับสินค้าของเราเป็นระดับพรีเมียมหมดเลยนะครับก็จะแบ่งทั้งหมดเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มสกินแคร์กลุ่มที่2ก็เป็นอาหารเสริมกลุ่มที่3ก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคและในอนาคตก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายที่เป็นของ partner ร่วมเข้ามาอีกนี่คือกลุ่มสินค้าของเราจริงๆแล้วหลายคนอาจจะเข้ามาในวงการของเครือข่ายครับก็จะมีคำถามว่าสินค้ามันต้องดีนะสินค้าคืออะไรนู่นนั่นนี่ถูกต้องครับสินค้ามันคือตัวหลักที่มันจะต้องขับเคลื่อนการตลาดไปแต่จริงๆการที่เราเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย 90% เอาจริงๆไหม ว่าจริงๆ 90% ที่เราเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เราเข้ามาต้องการมีรายได้นั่นเอง เราเข้ามาซื้อสินค้าของธุรกิจเครือข่ายซึ่งสินค้าในธุรกิจเครือข่ายก็ย่อมมีสินค้าที่เป็นสินค้าที่มีราคาแพงกว่าท้องตลาดอยู่แล้วครับ และผมก็มั่นใจเลยว่าวันนี้ไม่ว่าจะสินค้าเครือข่ายบริษัทไหนก็ตามล้วนแต่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงเหมือนกันหมดเลย นี่คือสินค้าของเครือข่ายแต่ว่าเวลาที่เราจะเข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายมันจะต้องดูองค์ประกอบด้วยกันหลายองค์ประกอบด้วยกันเช่นคณะผู้บริหารโรงงานการผลิตและที่สำคัญก็คือแผนการตลาด และที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการสร้างนั่นเองใครจะสร้างง่ายกว่ากันนะครับดังนั้นวันนี้บริษัทยิงกรุ๊ปก็ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับสินค้าวันนี้ก็เป็นสินค้าที่ดีสินค้าระดับพรีเมียมเลยตั้งแต่บริษัทเปิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันก็ต้องบอกว่าคนที่ใช้แล้วเนี่ยเอาจริงๆนะเลิกใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับและวันนี้ถ้าเกิดจะเอาสินค้าแต่ละค่ายมาแข่งกันไม่ต้องแข่งเลยเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวสินค้ามันจะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลยวันนี้อาจเมื่อก่อนตอนที่ผมเข้ามาอาจจะมี3ตัว4ตัวปัจจุบันสินค้าของบริษัทอินดีมกรุ๊ปมีมากกว่า20ชิ้นแล้วนะครับซึ่งเราบอกว่าเลือกใช้ก็แทบจะไม่หมดละแต่นั้นแปลว่าสินค้าของเรามันได้รับการคัดเลือกคัดเกรดและก็ต้องผ่านกระบวนการหลายๆอย่างถึงจะเอาบรรจุเข้ามาอยู่ในตลาดเราได้แต่วันนี้เราเข้ามาวันนี้เราต้องการอย่างแรกก็คือเราต้องการสิ่งที่เรียกว่า passive income ก็ดีต้องการปลดหนี้ต้องการรายได้เสริมต้องการรายได้ดักแล้วแต่ครับว่าใครต้องการแบบไหน สิ่งที่สำคัญวันนี้เราอยากได้เรื่องราวของธุรกิจมากกว่า วันนี้ก็เข้าสู่เรื่องราวการร่วมธุรกิจของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับการร่วมธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปอันดับแรกเลยก็คือ วันนี้ผมคุยเรื่องราวของผู้บริหารไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมคุยเรื่องราวของบริษัทคร่าวๆไปให้ท่านรับทราบเรียบร้อยแล้วและสิ่งที่สำคัญก็คือ วันนี้เราเข้ามาเพื่อต้องการโอกาสทางธุรกิจนะครับก็ใครก็ตามที่สนใจธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปอันดับแรกเลยก็คือ การสมัครเป็นสมาชิกบริษัทอินดีมกรุ๊ปก็คือการเป็น partner กับบริษัทนั่นเอง ไม่มีลูกจ้างไม่มีนายจ้างมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดท่านเข้ามาสมัครแล้วเพียงแค่ท่านเข้ามาสมัครในการซื้อสินค้าใช้ท่านก็สามารถสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัดเลยแล้วแต่ความสามารถของท่านนะครับอันนี้คือเรื่องปกติเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่สนใจเรื่องราวธุรกิจนี้เนี่ยก็จะมีประเภทธุรกิจให้ท่านเลือกอยู่ประมาณ2ประเภทด้วยกัน ประเภทที่1คือไซส์ S ครับไซส์ S ของเราเนี่ยจะมีคะแนนอยู่ที่500คะแนนหรือเรียกตามภาษาเครือข่ายก็คือ500 PV นั่นเองครับมีสินค้าไซส์ S เป็นชุดๆไปหลายชุดด้วยกันอัปเดตทุกเดือน แต่ละชุดจะมีราคาที่แตกต่างกันไปแต่ราคาที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ 2,500 บาท หมายความว่า 2,500 บาทก็มี 2,600 บาทก็มี 2,900 ก็มีแต่จะมีคะแนนเท่ากันหมดเลยคือ500 PV ท่านสามารถเลือกไซส์ S ก็ได้นะครับอันนี้คือต่ำสุดอยู่ที่ 2,500 มีอีกประเภทหนึ่งคือไซส์ใหญ่สุดคือไซส์ L นั่นเองครับมีคะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนมีสินค้าเป็นชุดๆไป ชุดที่ต่ำที่สุดเลยก็คือ 22,500 บาทท่านจะได้สินค้ากลับไป1ตะกร้าเอาไปใช้และก็มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้ได้ครับเอกสารในการทำเป็นสมาชิกหรือ partner ร่วมกับบริษัทก็จะมีใบสมัครสามารถโหลดในระบบได้ครับกรอกด้วยปากกาแล้วก็อัปโหลดเข้าระบบเลยไม่ต้องส่งที่สำนักงานใหญ่แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตก็ได้สำเนาบัญชีธนาคารบริษัทอีดีมกรุ๊ปเราสามารถใช้ธนาคารในประเทศไทยได้ทุกธนาคารเลยและสิทธิประโยชน์อย่างแรกก็คือท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์อุบัติเหตุในกรมธรรม์ 100,000 บาทนะครับปัจจุบันนี้เราขยายไปถึงประเทศลาวพี่น้องชาวลาวสามารถสมัครได้เลย โดยการใช้บัตรประชาชนลาวก็ได้หรือใช้พาสปอร์ตก็ได้นะครับและก็สามารถใช้บัญชีธนาคารของประเทศลาวได้เลยก็จะมีทั้งหมด5ประเทศก็คือจะมีธนาคารการค้าต่างประเทศลาวธนาคาร JDB ธนาคารพัฒนาลาวธนาคารกสิกรไทยที่เปิดในลาวแล้วก็ธนาคารพงสวัสดิ์ก็คือสามารถสมัครที่ประเทศลาวได้เลยและสินค้าก็จะไปถึงหน้าบ้านของท่านเหมือนกันอันนี้คือประเทศลาวนะครับสามารถขยายได้เลยนะครับจากนั้นสิทธิประโยชน์วันนี้คือมีไซส์ S กับไซส์ L ให้ท่านเลือกไซส์ในการทำธุรกิจแต่ว่ามันมีเงื่อนไขตรงที่ว่ากรณีที่ท่านเลือกเป็นไซส์ S ท่านจะสามารถสร้างรายได้ในช่องทางที่1ได้เพียงแค่วันละไม่เกิน 5,200 บาทต่อวัน ส่วนใครก็ตามที่สมัครแพ็คใหญ่สุดเลยเหมือนกับตัวผมเองก็รับรายได้เต็มๆไปเลยวันละไม่เกิน 40,000 บาทต่อวันนะครับ รายได้ข้อที่1ของเราเรียกว่ารายได้การขยายองค์กรนะครับเนื่องจากบริษัทอีดีมกรุ๊ปเราเนี่ยเรามีผลประโยชน์ด้วยกันหลายช่องแต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้คุยทุกช่องนะครับเอาแค่หลักๆให้ท่านฟังก็พอ รายได้ของเราตามแผนการตลาดของเราเราใช้แผนการตลาดแบบ binary binary ก็คือเราสามารถแนะนำคนกี่คนก็ได้ แนะนำคนกี่คนก็ได้แต่ติดตัวได้เพียงแค่2คนเท่านั้นครับซ้าย1คนขวา1คนคนที่3ท่านต้องโยนลงไปข้างล่าง เอาง่ายๆครับสร้าง2สายสายซ้ายกับสายขวาทำยังไงก็ได้ให้คะแนนมัน balance กัน กรณีคะแนนที่มัน balance กันก็คือนับจากคะแนนที่เรียกว่าจับคู่นั่นเองครับถ้าวันนี้ด้านซ้ายเรามีคะแนน500คะแนนด้านขวาเรามี500คะแนนเรียกว่า1 cycle หรือเรียกว่า1คู่ กรณีที่เรามี คะแนนด้านซ้าย500คะแนนด้านขวา ระบบจะทำการคำนวณรายได้ทุกวัน เวลาเที่ยงคืนนะครับเหมือนวันนี้ เมื่อมีการคะแนนสะสมมาตั้งแต่เช้าเลยก็คือตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนวันนี้ก็คือรายได้ของวันนี้ครับเมื่อมีคะแนน balance 500ซ้าย500ขวาแล้วเนี่ย รายได้ก็จะเกิดก็คือ1คู่1คู่จะมีรายได้เท่ากับ400บาทนั่นเองเมื่อมีการคำนวณรายได้เสร็จคะแนนก็จะหายไป โอเคนะครับคะแนนมาจากอะไรคะแนนมาจากการแนะนำส่งต่อเรื่องราวธุรกิจดีๆแบบนี้ครับเหมือนกับท่านเชิญคนเข้ามานั่งฟังในห้องนี้แหละว่าวันนี้คนที่ท่านแนะนำเขาจะเป็น S หรือเป็น L ถ้าเขาเป็น S คะแนนก็จะขึ้นท่านด้านซ้าย500คะแนนถ้าเขาเป็น S ด้านขวาคะแนนด้านขวาก็ขึ้น500คะแนนพอถึงเที่ยงคืนจับคู่กันก็ได้400บาท หลังจากนั้นก็คือคะแนนก็จะหายไปแต่วันต่อมาท่านจะมีองค์กรเพิ่มขึ้นก็คือเอาง่ายๆนะเริ่มมีคนทำงานช่วยละตัวท่าน1คนด้านซ้ายท่าน1คนด้านขวาท่าน1คนมันก็จะเกิดการทวีคูณขึ้นคนที่ท่านแนะนำมาวันนี้พรุ่งนี้เขาไปขยายต่อมันเรียกว่าการส่งต่อโอกาสนั่นเองครับถ้าเกิดกรณีที่ท่านแนะนำไซส์ S มาแบบนี้แต่ถ้าเกิดกรณีท่านแนะนำไซส์ L มาบ้างล่ะ ไม่ว่าท่านจะสมัครเป็นไซส์ S หรือ L แนะนำได้ทุกไซส์เลยนะครับไม่ได้จำกัด แต่ถ้าเกิดวันนี้ท่านเป็น S ท่านแนะนำ L มาได้ไหมได้ถ้าท่านแนะนำ L มาด้านซ้ายคะแนนก็จะขึ้นท่านด้านซ้าย 5,000 คะแนนคะแนนก็จะขึ้นท่านด้านขวา 5,000 คะแนน 5,000 คะแนนตรงนี้รายได้เท่ากับ 4,000 บาทก็คือ 10 คู่นั่นเองเห็นไหมครับดังนั้นวันนี้มันก็อยู่ที่ตัวเรานะว่าวันนี้เราจะแนะนำ SD หรือ LD นะครับแนะนำ S ถ้าเกิดอยากจะเอา 4,000 เหมือนกันก็ต้องแนะนำ S ถึง 4 ถึง 10 คนด้านซ้ายและก็ 10 คนด้านขวาใช่ไหมมันก็ได้ 4,000 หรือเราจะคุยคน 2 คนพอระหว่างคุยกับ 20 คนหรือจะคุย 2 คนดีคุย 2 คนก็คือคุยให้เขาเป็น L ไปเลยครับ L 1 คนด้านซ้าย L 1 คนด้านขวา 4,000 เหมือนกันหรือจะคุย 10 คนด้านซ้ายเป็น S 10 คนด้านขวาเป็น S ก็คือ 4,000 เหมือนกัน ก็เรียกเอาครับแต่ว่าวันนี้ใครก็ตามที่เข้ามาสมัครจะเป็น S ก่อนก็ได้หรือจะอัพทีหลังก็ได้แต่การอัพอีกครั้งจะต้องซื้อสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ 22,500 บาทมีข้อกำหนดว่า รายได้ S คือ 5,200 บาทต่อวัน รายได้ L คือ 40,000 บาทต่อวัน สุดท้ายไม่ว่าจะเป็น S มาก่อน สุดท้ายก็ต้องอัพอยู่ดีครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดท่านเป็น S ท่านแนะนำ L ได้นะ แต่บางครั้งมันก็คุยไม่ได้ เพราะอะไรครับ พลังมันไม่ถึง เพราะอะไร ตัวเรายังไม่เป็นไง มันก็อาจจะคุยไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมครับตอนนั้นคนเป็น S เขาก็ไปเอาคนเป็น S มา แต่ถ้าวันนี้เราเป็น L ก็คือสูงสุดไปเลยก็คือรายได้ 40,000 บาทต่อวันนะครับ นี่คือการลงทุนครั้งเดียวจบเลย การลงทุนของเราซื้อสินค้าครั้งเดียวจบครับ ไม่มีการซื้อสินค้าต่อก็คือชุดสมัครซื้อครั้งเดียวจบ ก็เข้านี้ก็สามารถสร้างรายได้ต่อวัน วันละ 40,000 บาทต่อวัน ก็คือเดือนละ 1,200,000 บาทต่อเดือน ซึ่งปัจจุบัน ผมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็รับรายได้เต็มๆก็เดือนประมาณล้านกว่า และก็ยังมีรายได้ช่องทางอื่นอีกเยอะแยะมากมาย สรุปก็คือทำอาชีพนี้ก็สบายๆครับ รับรายได้เต็มๆก็เก็บเดือนละเก็บ2ล้านแล้วปัจจุบันนะครับ นี่คือรายได้ข้อที่1รายได้ข้อที่2เป็นรายได้ของ All Sale Sponsor นะครับคำว่า All Sale ก็คือยอดขายของบริษัทในเดือนนั้นๆกรณีที่เราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยปกติแหละไม่ว่าจะบริษัทไหนก็ตามคำว่า All Sale เนี่ยเราจะได้ยินก็คือคนที่อยู่ระดับสูงๆนู่นได้กิน แต่วันนี้ใครก็ตามที่เข้ามาในวันนี้ ท่านก็สามารถที่จะรับ All Sale ข้อนี้ได้เช่นกัน รับวันนี้สมัครวันนี้ได้รับวันนี้เลยก็ได้นะครับ All Sale เราคำนวณเป็นเดือน รายได้ขยายองค์กรหรือรายได้ไซเคิลคำนวณรายได้ทุกวันและเงินโอนให้ท่านทุกวันศุกร์ครับโอนให้ท่านทุกวันศุกร์เลยนะครับส่วน All Sale คำนวณเป็นรายเดือนและเงินก็จะออกให้สัปดาห์ที่2ของเดือนถัดไปนะครับยกตัวอย่าง All Sale Sponsor สมมติว่าเป็นเดือนนี้ก็แล้วกัน เดือนนี้เดือนมิถุนายนกรณีที่เดือนมิถุนายนอยากได้รายได้ข้อนี้มีกติกาดังนี้ครับระหว่างวันที่1ถึง30 มิถุนายน มีใครก็ตามที่สนใจเรื่องราวของธุรกิจบริษัทดีมกรุ๊ปทั้งโลกเลยปัจจุบันเนี่ย ต้องเรียนให้ทราบว่าธุรกิจดีมกรุ๊ปเราขยายไปถึง50ประเทศแล้วนะครับมีพี่น้องต่างชาติคนไทยต่างประเทศเนี่ยทำกับเราเยอะมากเลยดังนั้นวันนี้ใครก็ตามที่สมัครไซส์อะไรก็มาก็ตาม S ก็ตาม L ก็ตามบริษัทนับตั้งแต่วันที่1ถึง30เลยครับได้ยอดมาเท่าไหร่ก็ตามก็จะเรียกว่า All Sale ซึ่งมันแบ่งเป็น2ไซส์ด้วยกันใครก็ตามที่เป็นไซส์ S จะได้รับ All Sale 2% ใครเป็นไซส์ S รับ 2% มีกติกาดังนี้ครับกรณีที่ท่านเป็นไซส์ S ท่านจะต้องแนะนำคนอย่างน้อย4คนโดยแบ่งไว้คือแนะนำด้านซ้าย2คนแนะนำด้านขวา2คน หมายความว่าแนะนำไซส์อะไรก็ได้นะจะเป็น S ก็ได้เป็น L ก็ได้แต่ต้องอยู่ด้านซ้าย2คนและด้านขวา2คน ใครก็ตามที่ทำคุณสมบัติข้อนี้ครบบริษัทจะเอายอดขายทั้งเดือนนี้มาคูณ 2% เป็นเค้กก้อนหนึ่งนำมาแบ่งให้กับคนที่เป็น S ที่ทำคุณสมบัติครบตามนี้เท่าๆกันไปนี่คือ S ครับส่วนใครที่เป็น L อาจจะมีโอกาสได้รับมากกว่าเนื่องจากท่านเป็น VIP ระดับที่บริษัทให้ผลประโยชน์มากหน่อยเป็นผู้ที่ลงทุนเยอะใครก็ตามที่เป็น L จะได้ 5% เห็นไหม L ยังไงมันก็ทำงานง่ายกว่าครับ L ได้ 5% คือยอดขายของเดือนนี้ได้เท่าไหร่ 1-30 มิถุนายนรวมแล้วได้เท่าไหร่ คูณด้วย 5% ใครบ้างที่มีสิทธิ์ในการได้ 5% นี้มีคุณสมบัติคือ 1 ตัวท่านจะต้องเป็น L ครับแล้วท่านจะต้องแนะนำซ้าย1คนขวา1คนซ้ายอะไรก็ได้ เท่านี้เองก็ได้รับ all sale เท่าๆกันเลย อยากได้ก็คือสร้างแบบนี้เองนี่คือ L ได้ 5% ได้มากกว่า S และก็แนะนำน้อยกว่า S นะครับดังนั้น all sale ข้อนี้คือเดือนมิถุนายนแต่กรณีถ้าเกิดท่านอยากได้เดือนกรกฎาคมทำยังไงต่อเดือนกรกฎาคมอยากได้ all sale ต้องแนะนำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับคือต้องแนะนำระหว่างเดือนเท่านั้นเองอยากได้ all sale เดือนมิถุนาก็แนะนำซ้าย1คนขวา1คนในเดือนมิถุนายนกรณีเป็น L นะแล้วถ้าเกิดพอถึงเดือนกรกฎาคมอยากได้อีกก็ต้องแนะนำซ้าย1คนขวา1คนเป็น L เป็นก็คือท่านเป็น L อยู่แล้วใช่ไหมแนะนำซ้ายอะไรก็ได้นะครับเดือนกรกฎาคมแต่ว่ามันติดตัวเองไม่ได้ก็คือโยนลงไปเลยโยนด้านซ้าย1คนโยนด้านขวา1คนจะโยนให้ใครแล้วแต่นะครับโยนได้ทั้งข้างนอกและข้างในหมดเลยนะครับของอินดีมเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นรายได้ข้อนี้เรียกว่า all sales sponsor ก็ง่ายๆเลยนะครับใครอยากได้ก็คือผมว่ามันไม่ยากนะ คือปกตินะการแนะนำคนเข้ามาเนี่ยมันได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วนะครับและด้วยมีสื่อด้วยอำนวยความสะดวกด้วยวิกฤตของโควิดคนก็เป็นหนี้ตกงานกันเยอะฉะนั้นเราก็สามารถจะเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ต้องการรายได้ก็ได้นี่คือรายได้ข้อที่2ครับรายได้ข้อที่3เรียกว่ารายได้จากการบริโภคสินค้าหรือเรียกว่าซื้อซ้ำภาษาเครือข่ายเรียกว่ารักษายอด พี่ๆหลายคนอาจจะเคยเจอธุรกิจเครือข่ายมาตั้งเป้าเลยครับถูรักษายอดนี่แหละที่ทำให้เราต้องเลิกจากธุรกิจเครือข่ายขายตรง คำว่าทำเครือข่ายไม่กลัวนะกลัวรักษายอดแต่วันนี้ถ้าท่านเข้ามานั่งฟังธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปท่านฟังข้อนี้เสร็จปั๊บท่านจะชอบข้อนี้มากที่สุดเหมือนกับผมชอบข้อนี้มากที่สุดเลยดังนั้นธุรกิจขายตรงที่ผ่านมาเราอาจจะเกลียดการรักษายอดแต่ไอ้ข้อนี้มันจะทำให้เรารักทำไมมันทำให้เรารักมาดูรายละเอียดกันครับ กรณีที่เราสมัครในเดือนนี้เดือนมิถุนายนไม่นับวันที่นะมิถุนายนนับเป็นเดือนที่1ใครก็ตามสมัครเดือนนี้ไม่ต้องรักษายอดเลยครับ และเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่2ก็ไม่ต้องรักษายอดเช่นกันแต่ถามว่าจะรักษาได้ไหมได้กรณีที่ท่านอยากใช้สินค้าของเราใจจะขาดหรือไม่ท่านอยากได้ผลประโยชน์บางอย่างท่านจะรักษาก็ได้ไม่ห้ามแต่ไม่รักษาก็ได้ก็สามารถรับรายได้ปกติพอเดือนที่3ก็คือเดือนสิงหาคมก็เริ่มรักษายอดครับนั่นแปลว่าวันนี้เราให้โอกาสท่านเก็บ3เดือนเลยนะครับ กรณีของการรักษายอดของบริษัทอินดีมกรุ๊ปแบ่งทั้งหมดเป็น3 step ด้วยกัน step ที่ 1 200 PV step ที่ 2 600 PV step ที่ 3 คือ 1,000 PV ถ้าเอาราคามาเปรียบกันคือ 200 PV เอาคะแนนเป็นตัวหลักนะครับมีด้วยกันหลายราคาด้วยกันแต่ถ้าจะเอาราคาต่ำที่สุดก็คือ 1,000 บาทนั่นเองครับ กรณีที่ท่านถึงสิทธิ์ในการรักษายอดไม่ว่าท่านจะเป็น L จะเป็น S จะอยู่ตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นของอินดีมกรุ๊ปเลือกได้เลยว่าจะรักษายอดเท่าไหร่แล้วแต่ไม่บังคับ ถ้าท่านเลือกรักษายอดที่200 PV คือ 1,000 บาทท่านจะได้สินค้ากลับไปใช้ครับเอาไปใช้แล้วสิ่งที่ไม่พอเวลารักษายอดแล้วเนี่ยท่านจะมีโอกาสในการรับรายได้ของคนที่อยู่ใต้ร่างองค์กรของท่านคนละ20 บาท ไม่ว่าเขาจะมาจากไหนก็ตามถ้าเราดูในผังองค์กรเว็บไซต์ที่ผู้แนะนำส่งให้ท่านแล้วเนี่ยเข้าไปในระบบมันจะมีรายชื่อมีใครไม่รู้ที่อยู่ใต้ร่างองค์กรไม่ว่าจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาเนี่ยกรณีแบบนี้ใครก็ตามที่รักษายอดกี่บาทก็ตามท่านได้คนละ20 บาทไปเลย เต็มที่เห็นไหมเริ่มได้กำไรละ จากนั้นเวลาที่เรารักษา200 PV วันหนึ่งที่มันมีองค์กรใต้ล่างขยายออกไปอีกแน่นอนครับพอมันขยายไปท่านจะต้องขยับตัวเองมารักษายอดที่600 PV แต่ไม่ได้บังคับนะ กรณีที่ท่านรักษายอด600 PV ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ 3,000 บาท กรณีที่เรารักษายอด 3,000 บาทใครก็ตามที่อยู่ใต้ร่างองค์กรเราเขารักษา 1,000 บาทท่านจะได้40 บาทครับถ้าเขารักษา 3,000 กับ 5,000 ท่านจะได้60 บาทนั่นแปลว่าถ้าเกิดองค์กรเราโตข้างเดียวเราก็ได้ตังค์ องค์กรเราโตมาจากไหนไม่รู้ถ้ามันมีจำนวนเยอะขึ้นเราก็คงจะต้องขยับขึ้นตามได้ของมากขึ้นได้เงินมากขึ้นรายได้ข้อนี้ก็ขยับไป และถ้าเกิดวันหนึ่งที่มันมีการขยายองค์กรมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนครับเราก็คงจะหนีไม่พ้นที่ 1,000 PV ซึ่งมีมูลค่าต่ำที่สุดเลยอยู่ที่ 5,000 บาทได้สินค้าไปเยอะพอสมควรนะปัจจุบันมีสินค้าให้เลือกเยอะเลยครับกรณีที่เราซื้อสินค้า 5,000 บาทใครก็ตามที่อยู่ใต้ร่างองค์กรเรา เขาซื้อสินค้าอยู่ที่ 1,000 บาท